นี่จ้า ถั่วฝักยาว สามวันเข้าสวนเพื่อนๆ ถั่วฝักยาว ฉันเป็นฝักแล้ว ทันกิน ทันกินอยู่จ้า ทันกินอยู่ ปีนี้เป็นฝักเยอะนะคะเพื่อนๆ ดู เขาเพราะเขาเป็นดอกเยอะ เขาเป็นดอกเยอะ นี่ ดู ได้กินนะเนี่ย นี่ถ้าเกิดปลูกนะ เอ่อ ปลูกตั้งแต่ต้นนะคะ ได้กินไม่รู้ไปถึงไหนแล้วค่ะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เป็นพันธุ์แบนๆนะ ตามอร่อยเหมือนกันนะคะ พันธุ์แบบนี้ ดู นี่จ้ะ ตามอร่อยอยู่นะ พันธุ์เนี้ย ดู นี่จ้ะ จ้า อันนี้คือเขาเป็นตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ อันนี้ก็น่าจะปล่อยนะคะ เพราะเขายัง เพราะมันเป็นอันเดียวเองอะ จะเก็บก็กระไรอยู่นะ ก็ปล่อยให้เขาเป็นทำพันธุ์ เอาเก็บพันธุ์ไว้สัก สิบ ยี่สิบต้นนะคะ สิบต้นก็พอ อันจริงๆ อันนี้มีแค่เก้าต้นเองนะคะ ที่นุ่นปลูกอะ กระถางละสามต้นเอง นะ เนี่ย เก้าต้นก็เหลือเฟือค่ะ เก็บไว้ประมาณ สามสี่ ฝักก็โอเคแล้วค่ะ ดู นี่ได้กินแล้ว ไม่ได้เข้ามาแค่สามวัน <laughs> สามวันนี้ร้อนมากจ้ะ ดู สามวันนี้ร้อนมาก นะ ก็ความสุขของคนปลูกนะคะ คุณเพื่อนๆจ๋า ความสุขของคนปลูก นี่จ้า นี่ แต่อันที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ ไอตัวเนี้ย เนี่ย มันเป็นพันธุ์เลย เขาเรียกอะไรนะ นี่ถ้าเขาขึ้นนะ บอกเลยว่าได้เยอะมาก เก็บไม่หวาดไม่ไหว เอ่อ เขา ถ้าเขาทันนะ ถั่วฝักยาว อ่า สีม่วงจ้ะ ถั่วฝักยาวสีม่วง คือว่า ดิน ดินก็โอเคนะคะ ลำต้นเขาก็โอเคสมบูรณ์ทุกอย่าง ทุกอย่างโอเคค่ะ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะเป็นไม่ทันนะ เพราะตกกลางคืนเขาหนาวนะคะ เขาหนาว ดู สวยนะคะ ลำต้นกิ่งก้านออกสวยมากค่ะ ดู นี่จ้ะ ผักหินก็จะเอาเก็บไว้เอาดอก ไอเอาเมล็ดเขาเหมือนกันนะจ๊ะ นี่จ้ะ อืม นี่นะ ข้างในก็ ข้างในอ่ะ บ้านปลูกข้างในนั่นนะคะ ก็ดอกนะ ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ เสียดายมากเลย ของไทย เห็น เห็นก็รู้จ้ะ ถ้าได้ ถ้าเขาจะทัน ก็คงไม่ได้ทันกินนะคะ หรือไม่ได้ทันเอาพันธุ์ ถ้าเขาจะทันจริงๆ สงสัยจะได้แค่แบบ เป็นงอนๆ เป็นงอยๆนะคะ ตอนแรกเขาบอกโพทรงพุ่มนะ แต่ทำไมทำ ทำไปทำมาเขาเลื้อยนะคะ เขายาวนะ เขาเลื้อยอยู่นะ นี่ พอนุ่นเอามาปลูกตรงที่ปลูกเอ่อสตรอเบอรี่นะจ๊ะ ทำไปทำมาเขาไม่พุ่มนะ เขาก็เลื้อยอยู่นะ ตอนดอกบานคือจะสวยนะจ๊ะ นี่จ้ะ โห เยอะมากเลยอะ เสียดายมากๆที่ว่า เออเขาเกิดไม่ทันนะ เขาเกิดไม่ทัน ปีหน้าจัดการใหม่จ้ะ ปีหน้าจัดการใหม่ โอ้ย แต่สะออนอันนี้ อันนี้เป็นแล้วจ้า เป็นแล้วเพื่อนๆจ้า เป็นแล้ว นี่ นี่ ดูอีกรอบ ดูแล้วดูอีกนะคะ ชื่นใจคนทำสวนนะ ชื่นใจคนปลูกเด้นะ นี่ คนอื่นเขาได้กินไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ตัวเองเพิ่ง เพิ่งจะได้เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจ ไม่รู้จะชื่นใจยังไงแล้วจ้ะ ความสุขของคนปลูกจริงๆ นะ ดู ดู นี่จ้ะ ความสุขของคนปลูก อืม ก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากที่แวะเข้ามาชมมาให้ กำลังใจแล้วก็มาให้คำแนะนำนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า